คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวของแพรวพราวแสงทองกับซันวงศธรกันหน่อยนะต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาเริ่มต้นเนี่ยคือจุดเริ่มต้นเนี่ยนะคุณผู้ชมคือมาจากคู่จิ้นนั่นเองนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเลยจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงแล้วแหละเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีเรื่องของการคุยเรื่องแต่งงานกันนะคุณผู้ชมเรื่องวางแผนที่จะมีลูกเพิ่มเนี่ยโอ้โหงานนี้เนี่ยซันเนี่ยได้มีการถามแพรวพราวไว้แล้วนะว่าอยากจะมีลูกเพิ่มไหมนะซึ่งแพรวพราวก็ได้ตอบคำถามแล้วเหมือนกันว่าอยากจะมีหรือไม่มีนั่นเองนะคุณผู้ชมพอมันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะคุณผู้ชมบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังเป็นคู่จิ้นอยู่ไหมหรือว่าเป็นคู่จริงหรือยังนะฮะและก็ซันเนี่ยเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้นะคุณผู้ชมเรื่องของการที่เป็นคู่จิ้นหรือคู่จริงเนี่ยถ้าซันบอกว่าจะเป็นคู่จริงเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะบอกเองไม่ต้องถามนะฮะก็รอนะว่าทั้งคู่เนี่ยจะพร้อมเมื่อไหร่จะออกมาประกาศเมื่อไหร่นะเลื่อนสถานะไหมยังไงนะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการวางแผนเกิดขึ้นแล้วเรื่องแต่งงานกับเรื่องมีลูกที่บอกไปนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปฟังแพรวๆกับซันกันหน่อยนะว่าเขาคุยกันว่าอะไรยังไงบ้างสำหรับแพลนในอนาคตถ้าเลื่อนจากคู่จิ้นไปเป็นคู่จริงแล้วนั่นเองครับ
รู้อะไร
แต่ว่าให้ภายใน10 วินะถ้าตอบช้าก็คือแพ้นะคะ
เออ
ไปการหายใจการหายใจอีหยังมันจะเป็นหยัง
ในส่วนน้ำบอก
ต่อยิ่งฉุบก่อนไหมคะว่าใครจะได้ถามก่อน
นี่อย่างไรเห็นจังไรบัดนี้
มา
โอเคไหม
เอาหนึ่งสองสามสี่หนึ่งอะไรไหมหนึ่งสองสาม
เอา
โอเค หนึ่งสองสามสี่แหม
เอามาเลย
เอา one two three
เอาแค่ตายตอนมันจะอันนี้มันเกิด
ชนะ
เอาเลยเหรอ
เอา
บอสถามก่อนนะ
กี่คำถาม
มันเกินนะ
เอาประมาณ
เอาแค่นั้น
ห้าคำถาม10 วินะคะ หรือให้15 วิดี
อะไรได้มาเลยครับผมจัดให้
เอา15 วิอะ
อ่ะ
ตอบความจริง
15 วินะ
อืม
สามบอกให้บอสถามก่อนถึงจะกดนะเอาบอสถามเลยค่ะ
ใช่อ่ะ อ่า <coughs> คิดว่าอยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
คุยกันไปเลย
ว้าว
จับเลยนะคะ
โอ้ของ
เมื่อไหร่ได้ครับถ้ามันโอเคแล้วถ้าเราพร้อมจริง
อืม แล้วถ้ามีลูกอยากมีลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย
ลูกผู้ชายครับ
ทำไมคะทำไมถึงอยากมีลูกผู้ชายคะคำถามที่สาม
ก็ จริงๆได้ทั้งสองคนแหละแต่ชอบผู้ชาย
อืม แล้ว <coughs> ถามเหมือนบ่
สองคำถามแล้ว
สองคำถามแล้ว
ถามแล้ว
ชอบเด็กผู้ชายเพราะซนๆดี
อืม
แต่ก็ชอบสองคนถ้าเลือกได้เลือกผู้ชาย
เอากระเทยไหมอ่ะ
อ่ะ ถ้า <coughs> อนาคตถ้าให้เลือกอยู่ อยากจะอยู่จังหวัดไหน อยู่แบบตลอดชีวิตเลยอยากอยู่จังหวัดไหน
อ๋อก็ต้องดูก่อนว่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้างกับชีวิต เอาก็ตอบความจริงต้องดูก่อนเป็นไงบ้าง
<coughs> แล้วจะเลือกผู้หญิงแบบไหนเป็นแม่ของลูก
แบบนี้เลย
ตายตายอีไม้ใส่กางเกงสองขาพร้อมกัน
MVP MVP MVP
จบไปนี่หาเขาถามแล้ว
จบแล้วค่ะ
อ่า ชอบซันไหมตอนนี้
ชอบ
อ่ะ
ค่ะคำถามต่อไปค่ะ
คำถามต่อไป
จบป่ะ
กลัวกับเรื่องที่ผ่านมาไหมนะตอนนี้ที่
ไม่กลัว
โอเคสองแล้วนะ สาม อ่า ตอนนี้กังวลอะไรมากที่สุด
ไม่กังวลอะไรเพราะไม่กลัวอะไรแล้วในโลกใบนี้แพรวพราวไม่กลัวอะไรแล้ว แม่ฉันตายแล้ว ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
สามเลยนะสามคำถามแล้ว
อ๋อ สี่เหรอ
คำถามที่สี่มาค่ะ
ตอนนี้เปิดใจไหมที่ว่าจะมีคนใหม่เข้ามาที่อยากจะแบบ ถ้าจะมีแบบแฟนอีกอะเปิดใจไหมนะตอนเนี้ย
เบื่อตั้งนานแล้ว
อ่า
คำถามที่ห้าคำถามสุดท้ายค่ะ
ถ้าต้องมีลูกอีกอะพร้อมไหม
พร้อมถ้าผู้ชายเป็นผู้นำพอและผู้ชายมีความหนักแน่นพอไม่พร่ำเพ้อไม่พูดเรื่องเดิม
ครบ
ครบค่ะ